จะเป็นกฎของไซน์ และกฎของโคไซน์ในส่วนของกฎของไซน์นะครับหรือ law of sine เนี่ยก่อนที่เราจะไปอธิบายตรงนี้นะครับเรามาอธิบายรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเพื่อให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะโอเคพี่นกจะเรียก B ใหญ่ว่าเป็นมุมนะสังเกตนะครับด้านตรงข้ามของมุม B ก็คือด้าน B ใช่ไหมครับสังเกตว่ามุม B ด้านตรงข้ามจะเป็นด้าน B มุม A ด้านตรงข้ามจะเป็นด้าน A เนาะมุม C นะครับด้านตรงข้ามจะยาว C เนาะนี่คือข้อสังเกตนะครับอาจจะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบไหนก็ได้ขอแค่มุมตรงข้ามด้านนั้นจะยาวเท่ากับ ตัวนั้นเนาะเช่นด้านตรงข้ามของ B ก็จะยาว B เนาะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งกฎของไซน์เนี่ยเขาก็จะพูดถึงนะครับอัตราส่วนของมุมนะครับเมื่อเทียบกับด้านที่ยาวตรงข้ามเนาะก็คือพูดง่ายๆ sin A หารด้วย A จะเท่ากับ sin B หารด้วย B จะเท่ากับ sin C หารด้วย C เนาะเราจะเอาด้านขึ้นข้างบนก็ได้นะไม่ได้ผิดอะไร แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กฎของโคไซน์นะครับหรือบ้านเราเรียกว่าคอสเนาะก็คือสมมติเราต้องการหา A ใช่ไหมเราก็เอาด้านที่เหลือก็คือด้าน B กับด้าน C เนี่ยไปยกกำลังสองแล้วบวกกันนี่ยังไม่พอครับเราก็ต้องเขียนลบด้วย2 B C นะครับคูณด้วยคอสมุมที่เราต้องการหาก็คือ A ใช่ไหมครับข้อสังเกตคือใครที่อยู่ คนเดียวเนี่ยจะเอามุมนั้นมาเขียนนะครับก็คือ cos A อย่างเช่นตัวเนี้ย C อยู่คนเดียวมุมที่เราเอามาเขียนก็คือ C เนาะมันจะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับอย่างเช่นตัวเนี้ย B อยู่คนเดียวก็เอามุม B มาเขียนเนาะถ้าเกิดโจทย์ให้มานะครับบวกโจทย์ถามนะย้ำนะต้องรวมทั้งคู่นะแล้วถ้าเกิดให้มาและโจทย์ถาม2มุมนะรวมกันได้2มุมเนี่ยมันก็คือกฎของไซน์เนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์ให้มาและโจทย์ถามแค่มุมเดียวนะครับเราก็จะใช้กฎของโคไซน์หรือกฎของคอสนั่นเองเนาะโจทย์ให้มาและโจทย์ถามกี่มุมครับน่าจะ1มุมใช่ไหม1มุมเนี่ยจะต้องเป็นกฎของโคไซน์แน่นอนครับโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถาม A ใช่ไหมเราก็เขียน A อยู่คนเดียวใช่ไหมครับมันก็จะหาได้จากสูตรนี้นะแล้วก็เวลาเขียนมุมก็ต้องเป็นมุม A ใช่ไหมครับ ตามนี้เนาะ b กำลัง2ก็คือเป็น40ยกกำลัง2 c ก็คือ60ยกกำลัง2ส่วน cos ก็คือเป็น cos 60องศา cos 60ก็คือเป็น1/2นั่นเองนะอันนี้ก็ 1,600 3,600 1/2เอาไปตัดกับ2นะก็จะเหลือ40คูณ60ก็จะได้ 2,400 นะ2,800 นะครับ เขาให้มาและเขาถามเนี่ยทั้งหมดกี่มุม2มุมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยให้ใช้กฎของไซน์ใช่ไหมครับ กฎของไซน์ก็ตามนี้นะครับ sin A หารด้วย A จะเท่ากับ sin B หารด้วย b นะครับ แล้วก็ sin c หารด้วย c โจทย์เขาถาม c ใช่ไหม เราก็ต้องเอามุม c มาเขียนก่อนแล้วกันเนาะ มุม c ก็คือเป็น 60 ความยาวด้านไม่รู้ติดไว้นะครับ เพราะว่าโจทย์ถามพอดี รู้มุม A ก็ไปใส่ A นะ แต่ปรากฏว่าความยาวด้าน A ไม่รู้เนาะ มันยากไปนิดนึง เราก็เลยเอาอย่างนี้ สามเหลี่ยมเนี่ย มุมภายในมันรวมกันได้เท่าไหร่180 องศาใช่ไหมสมมติพี่นกให้ตรงนี้เป็น A นี่เป็น B ตรงนี้เป็น C A เป็น 45 C เป็น 60 เรารู้แค่ด้าน B ใช่ไหมมันเป็น 20 เราก็เลยต้องหามุม B ด้วย ก็เอา180 ไปลบมุมที่รู้อยู่แล้วเนาะ ก็คือเป็น 75 นั่นเองเนาะ ย้ายข้างก็ได้นะครับ พี่นกก็เอา C ไปอยู่ฝั่งนี้เนาะ ทีนี้ก็เราต้องการ C ใช่ไหมเอา 20 ไปคูณนะ แล้วก็ sin 75 เนี่ยก็เอาไปหารนะครับ เรือที่อยู่ใกล้เนี่ยจะอยู่ห่างจากประภาคารเท่าไหร่นะครับ ก็เลยให้เป็น x เนาะตรงนี้ พี่นกให้ตรงนี้เป็น A เป็น B เป็น C แล้วก็เป็น D เนาะ มันคือสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใช้กฎของไซน์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้กฎของโคไซน์ก็ได้นะครับ เราใช้นิยามข้ามชิดแล้วก็ฉากแทน เขาไม่ได้บอกด้วยว่าประภาคารสูงเท่าไหร่ แต่เราสังเกตว่าสามเหลี่ยม2รูปเนี่ยมันมีอะไรที่มันเหมือนกันครับ ก็คือความยาวด้าน CD เนี่ยเท่ากัน สมมติว่าพี่นกสนใจมุม 45 นะ ด้านนี้จะเป็นด้านข้ามของ 45 ใช่ไหม ด้านนี้จะเป็นด้านชิดของ 45 ใช่ไหมครับ ด้านนี้จะเป็นด้านฉากเนาะ สมมติว่าพี่นกนะครับสนใจมุม 30 นะครับ สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะ รูปนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านข้ามของ 30 ด้านนี้จะเป็นด้านชิดของ 30 แล้วก็ด้านนี้จะเป็นด้านฉากของ 30 เนาะ ทีนี้เราก็ดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะให้อะไรมาอีก แน่นอนครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับด้านข้ามแน่นอน เพราะว่า 2 ด้านนี้มันเท่ากัน แล้วเขาก็บอกด้านชิดมาใช่ไหมข้ามกับชิดก็คือแทนใช่ไหมโอเค ทีนี้เราก็ดูที่มุม 30 ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ก็เขียนเป็นแทน 30 นะครับ ข้ามของ 30 ก็คือเป็นพี่นกให้เป็น h แล้วกันเนาะ ความสูงของประภาคารนะครับอ่ะด้านชิดของ 30 เป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น 60 ก็กลายเป็น 6 x บวก 60 ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ไปดูมุม45 องศาเนาะ ด้านข้ามเป็น h นะฮะ ด้านชิดเป็น x เนาะ แทน 30 กับแทน 45 หาได้ก็แทนเข้าไปนะครับ ก็กลายเป็น1ส่วนรูท3นะ ทีนี้แทน 45 ก็คือ 1 นะ ข้อนี้ก็ย้ายไปนะครับ เราจะรู้ว่า x เท่ากับ h ใช่ไหม ทีนี้พี่นกก็เลยแทนค่า x เท่ากับ h จะได้แบบนี้ คูณไขว้นะตัวเลขฝั่งตัวเลขตัวแปรฝั่งตัวแปรนะ ย้ายมาอยู่ฝั่งขวานะ ตัวเลขตัวแปรนะครับแล้วก็เอาสัมประสิทธิ์ไปลบกันนะครับ ก็จะกลายเป็นรูท3ลบ1 x หารด้วย 60 ย้ายตัวนี้ไปหารนะ เราจะตอบแบบนี้ก็ได้